สังันางสามัาะะนสสามบายดีพ่อแม่พี่นอ้องมอณีวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสหกเป็นมือขึ้นสักการะใหม่ปีใหม่ทางบ้านน้องตุน เพนเฮดตักบาทตอนฮับโศกใส่ตอนฮับปีใหม่เนาะตักบาตรเฮือน,นกัเมื่อนี้ข้าพเจ้าถือโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้บ่งได้สมในการตักบาทขึ้นเฮือนใหม่หรือว่าตักบาทบุญปีใหม่เนาะอันนี้ประธานใหญ่เจ้าบ้าน ก็ทาน้อยเจ้าบ้างอยู่ดีสบายสบดปีใหม่ปฟ้าใหม่นะอดปีใหม่ก็ได้ใส่บาทหยาดน้ำล้าได้บาทนี้เออไม่ได้ไปใสด์ไปไปไบ่ยูบ้านกับลูกกรมีกับพี่ตานือไม่มีเนเดีๆิ่งดีๆเเ้ามานีกระต่ก็สาว สาบานน้ำแจงเข้าไปจะืด้แดนแม่แดนพระเขเห็นนะดดนพระดูพี่วะไปนี่วะไปทางนั้นเลยนมัลินไปาดีสยวนะทางคนกินฮอดวัดเลยแล้วแหละอาจรวะเอาจารย์สร้างโอ้เดี๋ยวไปเดี๋ไปไปเจาผมรู้เดี๋ยวนีได้กินเล็กก่อนมาไทางกันว่ามีสัทธาก็ไปเบื้งซอยๆแดง ไปทางสตลาดรถไฟแล้วเพื่อนกันมีป้ายติดบอกว่าทางเข้าวัดทางเพื่อนมีงานเนี้ยยังบอกต่อไปต่อไปนี่เพื่อนทีงานปฏิบัติธรรมวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนงานปฏิบัติธรรมเดี๋ยวคงไปวันที่สิบเข้าไปวันที่กระไดกระไดเอาทันอยากไปได้วิดีโอครับเออแม่ ไปแล้วมันได้เบียดกนันแมนไปลงข้าวให้พเพืเอ่อนแดง่าเพื่อให้ข้าเจ้ามาขอบคุณสวนน้ามาไปเซนเอินวัดเดียวเงอวัดเซนเอินวัดด่านป้าด่านพ่ะบ้านลํา,านินเมืองขุนทุน <c oughs> วุ่ฮอตจะที่ไปวุ่ฮอตจะที่ไปเพราะว่าอันนั้นมันข้ามคืนนั้นมันบ่ไปบ่ได้บ่ได้ข้ามคืนก็ไปมันเอาแรงกับมาเออได้กันไปซ้ำนั้นได้ไปได้เอายัดไปนะเราไปได้ข้าเราจะหนักมาได้กับคนอยู่ข้ามคืนแต่ว่าข้ามคืนนั้นหยองแม่บุกร้านสือปลามาเออมาใส่บาทเออใส่บาทถึงมันไผ่นอ ได้มาดิ่ปุ่นเนอะมาเลยจะพาพัน่ีตุนแทนมาจากญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นมีแต่สาระอุ่นเนาะสาระอุ่นมาถึงสารละุ่นมนามาเลยเยกับน้องบันนี่คือว่าใส่สุดสีเดียวกันเนีย่ยเซี่ยวกันโตเซี่ยวกันเนี่อาหารสำหรับงานตักปลา อาหารเพไว้ครับแข่ครับคนตอนนี้ยังปิดเลยเนาะเพราะว่ารักษาความสะอาดอก็มีอันนี้จะเป็นต้มเค็มหมูมเดี๋ยวจะไม่มาทายผมกันดูนี่เป็นยำเป็นขวดพักเต้าเจีา้าน,นี่เป็นอาหาร สำไดีบใอนื่นอกเก็บภาพเดียนะบนเดียนเดียเี่เรียาเก็บคนเดียวกัไดเก็บคนดีทีเดือคนดีันเดือดแน่นลใส่บัตรตอนง,งามนี่แหละ ยังอีกตอนนึงวะอน้ามอเรเลยั้นจะได้เรื่องหะอีกอได<อ>้ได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 ้อ,อถามได้ไหมอันนี้มันงานไม่อย่างเพิ่นนี่รงาเก้าตอนนับกีไม่นางแสง่งนางแสงมณนีแก้วมันีวงนางแสงมัน,นีแก้วมันีวงเพิ่มน,นมาเฮ็ด เั็นนเพชรจังหันเ hey ่านั hey ็นมาตุยปุนส mm ่ง hmm. ท้ายปีเก้าตอนทัปีใหม่นงยู่ดีมีแหงสุขกายสบายใจให้ร่ำให้รวยให้ขึ้นให้เกินขึ้นโยโย่ยิ่งๆนี่พอินพาอย่างพามงคลพามงคลเนาะสุดปลิมงคุณสุปาลิตะมงคลงานริตะมงคลเงินเงินมีงเิบั มักฝูดดีลแ,แ,บบแล้วก็ไรับแบักเข้ามาเรียนเสร็จจะมาเอาอิทีิครับเต่นบนนั้นนะรวยครับมีคนแบบนั้นนโอ้สังฆทานท่านหลายงามบนทรกุศลขอเก็บภาพเด้อ พูดได้ยิ้มงามๆค่ได้งามออกกล้องเนาะอันนี้ยิ้มได้เยอะว่านี่แค่วยังพบว่ <c oughs> ะแพนกไม่ควดเดออจะพูดงามๆสีมือสุดยอด <c oughs> แซ่บแซ่บแซ่บขาบ่เก้าขา อันยาวอ่ะอันสั้นมาหลายปีเลเอ้นยาวบะยอือผูดได้เห็นกับสั้นสั้นและปุยยาวเขาอยากเชื่ะออสูตรปริมงคุณสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ ตอนฮักส่งักใส่ปีใหม่สามคน,นเนาะงานนี้เป็นเฮ็ดมาสามปีปีนี้เป็นปีที่สามตับบางบ้านเป็นเหมือนใหม่ทุกปีไปในสามปีปีขึ้นเหือนใหม่เนาะเป็นเฮ็ดเ,เ,เป็นพรเป็นรปนระเพณีที่เจ้าพ่อเจ้าแม่พากันเฮ็ดมาเรื่อยสาวบา้านเลย Buddha Mahakartiwati Lokanatha ซาลาดาลุบ <jam Stadium> ิสัมปิยาขะขันดาบันหาดิสันดาสันติเกยฑ์มุนิวารวจนต์สระวะเมตุนตุธรรมชาวนกลางลอยยังพระนตาธรรมชาตวนกลางลอยยังพระทนตาธรรมชาวนกลางลอยยังพระทนตาสาธุการลอยน้ำลายเทวดาอังเกิดลุกขาเทวดาพุกมาเทวดาอากาศเทวดา ุูมิีอยู่ในภูมิปัานาบ้นเมืองเยาวงานทานาทิตยนี้เป็นเท่าทาทััทาเ้นกบยกรบาลไอ้ลุงมีเอาวิจีเป็นที่สุดไอ้ลุงมีภาคบังพ่อองมีอันันตาักรรวานเชองขอบคุงประกอบไปด้วยสัมมาทิ่นี้ไอลุงมีนานพระนๅีสูตรีกันลาคนาะทัวทูกภลานานาจมเสด็จลงมาถือมาลานราไม้เทียนดวงใจพุทธาบุญคาบาททั้งหลายพออัันาเทีพระดาจาทั้งหลาย โะเติโลมากระการโอทานมาพบไปประหิท่าาวายจางข้าทานต้องผึงันไทำลายในกาลปณิเดียของาบาเถนพทธังวะะวันตังอภิวาเทมีอิมินาสกาเลนาทังทังทังอภิทุสยามะ สุปติปันโนสวากังโสธรรมคาสัมิสะปะราตัวนุโมทามิขอบคุณพระพุทธเจากประเทศอุบลา พระเข้าที่เห็ดถวายพระสงฆ์พระเข้าเก้าพาตามห้ตามของแล้วทุกอย่างก็เก้าพระเก้าองค์พระเข้าเก้าพาอาหารก็จะมีของหวานของขาว มีข้าวต้มข้าวหนมมีน้ำดืม่มเนาะนี่คืออาหารถวายพระสงฆ์เนาะอ,อันนี้มันแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ เด็กแก้วมาพี่ลูกมาพี่มาพ,มาพี่มาทางนี้มาต่อแม่พี่ <c oughs> ต่อแม่พี่ให้แม่ตักก้อน <c oughs> ต่อแถวต่อคิวไป <c oughs> อื <c oughs> อน,นี้พี่น้องครอบครัวคนที่มาจากมีปุ่นเนาะ <c oughs> มีลูกสาวลูกเขยแล้วก <c oughs> ็มีหลานครอบครัวใหญ่ท่าน มีนำโดยได้แม่แก้วน,น้องตุนแล้วก็ลูกพันนะครับกับป,ป้านี่เป็นครอบครัว ป้ามาม่าวะป้ามา <In> มาอันนี้สามีของนางคุณน,น,นางคุณเชิญเชิญน,<ะ>นี่ลุงไงอันนี้ป้าทำไปดีด้วยอาสาธุบุญเด้อ,อ สซอยเด้อตู้ซอยกับตู้เลี่ยงบ้านน้ำแจ้งมาตักบ,บาัน mm hmm. เหือนนังแสงมันนี้ mm hmm. บ้านน้ำแจ้ง mm hmm. เพื่อนมาตะนญี่ปุ่น mm hmm. ก็เลยมาใส่บาตรเหือนนำเพื่อน mm hmm. ให้สุขก,กายสบายใจให้พระญาโลคาเด้อ mm hmm. โดยสาธุบุญ มีมรนนีรุ่นยุคเก้าศูนรุ่นยุคแปก็มีตู้นั่ผมามันก็เปียนี่ก็เป็นเอาเพินเอาใสา สีและสีไม้ฝรา่ไม่ไมหุบโซ่หับส่น้ำกันไอ ทุบคนได้กุศลทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ 何 แล้ยังก็หลาบก่อนนจะมีคำตอบนะเย้ เพื่อนพอ่อแม่ญาติพี่น,อน้องอินรห่วมทำบุญงานเมื่อนี้เน,ะนาะใล้ก็พระสงพ์่นสันทังหารแล้วก็จบพิธีทางด้านศาสนาแล้วก็ไปต่อกันกับสุดบริมงคณหมอพรโคกแขนเนาะ ให้เจ้าภาพเจ้าจัตวาพระฤยาติพี่น้องดอกอ่ะตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศลเนื้อเอานมกายวาจาใจเข้าสู่พิธีถวายวัตถุทานโดยพร้อมเพียงกันบนหลังตูดเดิมการุณณโมตัตจะตถวัตโตอาลังโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัตจะตถวัตโตอาลังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามตัสสัพพะวัโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสุทินามวัดมีทานังทานังมีบาลิสุดทังอาสาววะขะญะวะหังนิพพานังตังระตังโหตุบุติญามี ดาสิญาาปีสุที่นางวัดเมธานังธานังเมปบาลีสุทังอาสาวขันยวังนิพานะสักขันโมตุอนนาขติกาเลอิมัสจะมีเขห์อิมานีมะยังพันเต ดาปตา,านิภัตตานิกัปปลุคานิอุขตานังปัจจียนิสัพพะวัตถุทั้นานิข้าได้ทานผู้เจริญพักพคระน้อยทั้งหลายโอ้น้องท่าไวเพื่อบินท่าบาท พระทา,านคุสังทานอาใจจีวร้นกาลพึงเละเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ให้เดชพระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงหา้าซึ่งวัดถูทานของพวกอน้อยทั้งหลายเพื่อประโย เพื่อควงสู้แก่จามุลสังฆาแก่พุทน้อยทั้งหลายสินกาลานานเถินสาธทุกาดท,กาทุกาทุอัทุโธธรม,มีดวงวิญญาณของผู้เป็นพ่อชื่อว่าท้าบุญทบีแก้วมณีหงดวงวิญญาณของผู้เป็นพ่อตู้ชื่อว่าท้าสวัสดิ์และ,ะแก้วมณีหงดวงวิญญาณของ ผู้เป็นพ่อตูอีกชื่อว่าพ่อตูจันเทาดวงวิญญาณของผู้เป็นแม่ตูชื่อว่านางปานแก้วมณีวงพร้อมด้วยอวิญญาณของผู้เป็นพ่อตูและแมตูชื่อเทาบุญกองและนางคำวงดวงวิญญาณของเทาสรโอกและเมตูนางดวงวิญญาณของเทาโพจรและนางแก้วมณีวง และเท้าผ่อนใจแก้วมะนีวงดวงวิญญาณของเท้าวิสาอกอัมมานและนางฮาเอโกอ,อัมมานเราเทพดาตาาุลพักษาประจำวันนี้จงนำวัตถุทานทั้งหลายนี้ไปมอบให้ผู้ที่มีไรยชื่อนี้เมื่อเพินได้หรับแล้วหากเพินได้ถุกทุกข์ขอให้ท,ทุกข์เมื่อเพินได้หรับแล้วหากเพิ่นได้ถึงสุขขอให้ทุกขงยิ่งขึ้นไปจนจากเท้าเข้าสู่พะนิิพาน ในอนา,าคตการอันจะมาภายหน้านั้นเด็ก่อคาเธอจาุาุาุอนุโมทามิาได้ลยตั้งสมระเเด้วนย,ยนเกณาวันานาวนเจตสวะ

สังเกตุกรรมังพระกตังปัญญายังสังโฆปฏิปันหาตัวจะยันทางกะลันตะเลสังวริตุวัสสังทิสาบุญวัจจ์เทียนบัญญัติเด้อดไอ้สั้นได้หันจับบ่วงกับบุกได้หันมีข้าวผัดเด้อพี่น้องเด้ออาหารตอนหับแขกเพิ่นมื้อนี้ล้นหลามแต่อาหารแซ่บๆ นี่ก็นี่อย่างบนญเดทาโลโนะพี่น้องเ้ยทเป็นพระอุดมสมบูรณ์ได้บุญได้กุศลหลายแล้วเ็ดบุญปีไหมตอนฮับไปไหมฮับศกฮับใส่พับไป ภรยาภสายดสาวมียเขาปะนะสาวยัง้าได้เป็นมือสาือสาวมือสองบอกยากี่จากังไดน่ามันงามแต่เออตาก็งามกินงามงามงามท่ดีก็ม แน่น้ำเดือนี้นำือซ้อยโดยไปรถด้วยประตูนั้นว่าะมากทำประตูนั้นว่ามะก,กอบแก้ว <ừ> จุนา,จาเจ้าโอ้ยร้นหมดแล้วม,ม,ม,มันมันแม่นมันยังเลือดแต่ต้นนะว่าปั่นเออร้นห<อ>มดแล้วอื <Rose> าใจเย็นๆยินรถเข้าเอ้ยผมทำกินยังไงก็ได้หรอก าการกินต้่นหลานตัวแม่ยี่น้องไปกินอิ่มนุ่มอุ่นนับจกนับใส่ใม่ฟ้าไม่ผู้สู่คน นี้ประสงค์่นกาเสร็จพิธีแล้วกำลังจะกลับเนาะจะมาฮอนนี้ข้าพเจ้าก็ขอจบคลิปเกี่ยวกับการตักบาตรขึ้นเฮือนไม่ตักบาตรตอนฮับปีไหม